เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยณวันที่ 18 มีนาคม 2563 นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขได้แถลงว่าพบผู้ป่วยรายใหม่ 35 รายทำให้วันนี้เนี่ยนะครับประเทศไทยเรามียอดสะสมที่ 212 รายเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคได้แถลงความคืบหน้าของสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โดยระบุว่าขณะนี้เนี่ยประเทศไทยมีผู้ป่วยกลับบ้านเพิ่มขึ้น 1 รายรวมสะสม 42 รายอยู่ในโรงพยาบาล 169 รายอาการหนัก 3 รายเสียชีวิต 1 รายสรุปรวมผู้ติดเชื้อยืนยันสะสม 212 รายและในวันนี้พบผู้ป่วยยืนยันเพิ่มใหม่ 35 รายโดยแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่นะครับกลุ่มที่ 1 ผู้ป่วยที่พบจากการสอบสวนโรคมีประวัติและความสัมพันธ์กับผู้ป่วยหรือสถานที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้จำนวน 29 รายมีดังนี้ 1. เกี่ยวข้องกับสนามมวย 13 รายเป็นผู้ชมจากกรุงเทพมหานครจังหวัดขอนแก่นจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดสุโขทัยจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดร้อยเอ็ด 2. เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงย่านทองหล่อจำนวน 4 ราย 3. ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสัมผัสผู้ป่วยที่มีรายงานก่อนหน้านี้จำนวน 12 รายในจำนวนนี้มาจากกลุ่มสังสรรค์กลุ่มสนามมวยกลุ่มเพื่อนร่วมงาน ต่อมาในกลุ่มที่ 2 ผู้ป่วยยืนยันรายใหม่ 6 รายได้แก่ 1. ผู้เดินทางกลับจากประเทศกัมพูชา 1 ราย 2. ผู้ทำงานใกล้ชิดกับชาวต่างประเทศ 4 รายได้แก่พนักงานต้อนรับบริกรนิติคอนโดมิเนียมและมีผู้ป่วยที่รอการยืนยันสอบสวนโรค 1 รายทั้งนี้นายแพทย์สุวรรณชัยได้กล่าวขอให้ประชาชนที่เข้าไปที่สนามมวยลุมพินีสนามมวยราชดำเนินในวันที่ 6 และผู้ที่เข้าไปยังสถานบันเทิงร้านอาหารในยามค่ำคืนในระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 มีนาคมซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กระทรวงสาธารณสุขพบผู้ป่วยกลุ่มดังกล่าวขอให้กลุ่มคนเหล่านี้ดูแลเฝ้าระวังตนเองเป็นเวลา 14 วันหากมีอาการป่วยให้รีบเข้าพบแพทย์ในสถานพยาบาลใกล้บ้านได้ฟรีหากมีข้อสงสัยให้ติดต่อสายด่วนกรมควบคุมโรค 422 สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการหนักได้รับรายงานเพิ่มจำนวน 2 ราย จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้แก่ผู้ป่วยรายที่ 1 เป็นชายไทยอายุ 49 ปี เริ่มป่วยวันที่ 8 มีนาคม ด้วยอาการไข้ ปวดกล้ามเนื้อ หนาวสั่น ต่อมาตรวจพบว่ามีปอดอักเสบ การทำงานของไตผิดปกติ ขณะนี้รักษาอยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤต โรงพยาบาลในจังหวัดสุราษฎร์ธานี อยู่ในสภาวะใส่ท่อช่วยหายใจ เตรียมล้างไต และได้รับยาต้านไวรัส ผู้ป่วยรายที่ 2 เป็นชายชาวเบลเยียม อายุ 67 ปี เดินทางกลับมาจากประเทศเบลเยียม ตรวจพบปอดอักเสบ และมีภาวะวิกฤตระบบทางเดินหายใจเฉียบพลัน ขณะนี้ใส่ท่อช่วยหายใจ และได้รับยาต้านไวรัสแล้ว รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดเพชรบูรณ์ 1 ราย เป็นผู้ป่วยรายเก่าที่รักษาอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูร ซึ่งแพทย์ให้การรักษาอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีสถานการณ์ที่ประชาชนสนใจก็คือ ประเทศเพื่อนบ้านก็คือมาเลเซียที่พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมา และมีคนไทยส่วนหนึ่งไปร่วมกิจกรรมทางศาสนา แล้วเดินทางกลับมายังประเทศไทย ภาพโดยรวมของสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศมาเลเซีย ขณะนี้มีผู้ที่เดินทางผ่านช่องทางเข้าออก ผ่านพรมแดนจากประเทศมาเลเซียติดตามได้แล้ว 89 ราย ได้แก่จังหวัดสงขลา สตูล ตรัง พัทลุง ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พบว่ามีอาการป่วย 11 รายจาก 89 ราย และได้เก็บสิ่งส่งตรวจไปแล้ว พบผู้ติดเชื้อไวรัส 2 ราย ทั้งนี้ได้ติดตามผู้สัมผัสครบ 14 วันแล้วจำนวน 54 คน ที่เหลืออยู่ในระหว่างการดำเนินการ ดังนั้นนะครับ กระทรวงสาธารณสุขโดยรัฐบาลได้มีการสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดมาตรการที่รองรับที่ดำเนินการไปแล้วได้แก่ 1 เพิ่มบุคลากรที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ เพื่อรองรับปริมาณของคนที่จะเดินทางกลับจากช่องทางเข้าออกจากประเทศมาเลเซียที่เป็นด่านพรมแดน 2 เพิ่มอุปกรณ์เช่นอุปกรณ์เก็บอย่าง วัสดุป้องกัน เวชภัณฑ์ 3 พื้นที่จังหวัดชายแดน ผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพ 12 ได้จัดเป็นหอผู้ป่วยรวม เฉพาะผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ รวมถึงหาสถานที่กักกันที่ร่วมกับหน่วยงานกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่ กรณีที่มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงมากขึ้น 4 สื่อสารความเสี่ยงให้กับประชาชนเข้าใจเพื่อความตระหนักในการป้องกันตนเองไม่ให้เกิดความตระหนก 5 ใช้มาตรการทางสังคมร่วมกับกฎหมายเพื่อเป็นเครื่องมือในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ซึ่งสอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรีนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่าผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นผลมาจากการครอบคลุมการคัดกรองไปยังกลุ่มคน สถานที่ที่คาดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นการระบาด สอดคล้องกับการรายงานสอบสวนโรคที่พบว่า ผู้ป่วยรายใหม่ส่วนใหญ่เป็นหนุ่มสาว วัยทำงาน มีการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง ไปยังสถานที่คนแออัด มีกิจกรรมสังสรรค์ ไม่เว้นระยะห่างทางสังคม ไม่กักกันตนเอง ทำให้นำเชื้อไปติดในครอบครัวและเพื่อน และที่สิ่งสำคัญก็คือโควิด-19 มีความรุนแรงในกลุ่มบอบบาง อาทิผู้สูงอายุ เด็กเล็ก คนมีโรคประจำตัว ดังนั้นเนี่ยถ้าสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ การระบาดของโรคก็จะมีการขยายวงไปสู่ภาวะที่เราควบคุมโรคได้ยากลำบาก ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด 1. เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1 เมตร 2. สวมหน้ากากอนามัย 3. ล้างมือบ่อย 4. งดการเดินทางที่ไม่จำเป็น 5. หากมีอาการไข้ ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก ให้รีบไปพบแพทย์ 6. รับประทานอาหารปรุงสุก แยกสำรับอาหาร ใช้ช้อนกลางส่วนตัวนะครับและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดของประเทศไทยนะครับ ณ วันที่ 18 มีนาคม 2563 เมื่อเวลา 11:28 น.โดยวันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม 35 ราย รวมสะสม 212 รายนะครับ ครับแล้วมาติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ